ย้อนโพสต์ติ๊กถ่ายรูปครอบครัวพร้อมข้อความเป็นนัยยะนานแล้ว ทำเอาแฟนคลับตกใจจำนวนมากเมื่อหนุ่มศรรามโพสต์ภาพเอกสารการหย่าขาดกับติ๊ก กนิษฐรินทร์ และเรื่องนี้ก็ทำเอาใครหลายคนต่างสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นการแก้เคล็ดหรือเรื่องจริง แต่สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา สาวติ๊กได้โพสต์ภาพครอบครัวที่มีหนุ่มศรรามอยู่ด้วย พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday Mama and Track มีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขใจ มีแต่พลังบวกกำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอ และตลอดไปด้วยรักและเคารพ เราอาจจะเจอกันรักกันในช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความไม่สมบูรณ์แบบทำให้สมบูรณ์แบบในแบบของเราได้ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน เนื่องด้วยประโยคสุดท้าย ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน หลายคนต่างเริ่มคลี่คลายมาหน่อยว่านี่คงเป็นสัญญาณแต่แรก แต่เพียงไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นหย่าขาดกันจริงๆ